ขั้นตอนการทำ CPR รู้ไว้อาจช่วยชีวิตได้ 1. สังเกตสภาพแวดล้อมดูความปลอดภัยของทั้งคนทำ CPR และผู้ป่วย ควรระวังพื้นที่เปียก ย้ายผู้ป่วยไว้ในพื้นที่แข็งราบและปลอดภัย 2. หากพบผู้ป่วยหมดสติ ตบไหล่สองข้างพร้อมกัน พร้อมกับเรียกผู้ป่วย 3. โทรเรียก 1669 พร้อมขอเครื่อง AED 4. ประเมินผู้หมดสติว่าหายใจไหม ให้ระดับสายตามองดูหน้าอกแนวราบว่ามีการหายใจปกติหรือไม่ 5. หากพบว่าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจให้เริ่มกดหน้าอกทันที 6. วางส้นมือไว้กึ่งกลางหน้าอกส่วนล่างของผู้ป่วย 7. คุกเข่าข้างลำตัวผู้ป่วย ประสานมือ แขนตั้งฉากกับลำตัวผู้ป่วย 8. เริ่มกดหน้าอกโดยแนวแรง 90 องศา แขนตรง กดลึก 5-6 เซนติเมตร ด้วยความเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที นับจังหวะเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 9. หากผู้ป่วยหายใจได้เอง ให้พลิกตะแคงตัวผู้ป่วย หมายเหตุ ห้ามหยุดกดหน้าอกนานเกิน 10 วินาที กดลึก 5-6 เซนติเมตร ความเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที เมื่อรู้สึกเหนื่อยให้เปลี่ยนคนทุกๆ 2 นาที ทำการ CPR จนกว่าเครื่อง AED จะมา ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า